เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตประกันรายได้ข้าวหรือส่วนต่างข้าว ตั้งแต่งวดที่ 1 จนถึงงวดที่ 26 นะคะ อัปเดตข่าวดีประกันรายได้ข้าว ธ.ก.ส.แจ้งโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนา งวดที่ 1 ถึง 26 แล้วใครยังไม่ได้ตรวจสอบนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรแฉชาวนาปลูกข้าวไม่ตรงกับพันธุ์ข้าวที่แจ้งจากโดนพ่อค้าต้มนะคะบางรายขึ้นทะเบียนปลูกรอบที่ 2 ซึ่งรัฐไม่มีนโยบายสนับสนุนและก่อนไปรับชมรายละเอียดต่างๆอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวยังมีอย่างต่อเนื่องล่าสุดถึงงวดที่ 27 และ 28 แล้วนะคะตามมติที่ประชุมเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 64 อนุมัติวงเงินรวม 76,080.95 ล้านบาทนะคะแหล่งข่าวจากธ.ก.ส.ได้อัปเดตถึงผลการจ่ายเงินชดเชยในโครงการประกันรายได้ข้าว ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 รอบที่ 1 นะคะโดยธ.ก.ส.แจ้งผลการโอนเงินผ่านหนังสือเลขที่ฝนร/8515 ซึ่งลงวันที่ 18 เมษายน 2565 สำหรับงวดที่ 1 ถึง 16 นะคะรวมทั้งสิ้น 668,463 ครัวเรือนวงเงินกว่า 8.6 หมื่นล้านบาทหรือคิดเป็น 98.38% นะคะ ของวงเงินงบประมาณกว่า 8.7 หมื่นล้านบาทคงเหลือวงเงินกว่า 1,418 ล้านบาทและยังโอนไม่สำเร็จ 497 ครัวเรือนนะคะและติดบล็อกโค้ดจำนวน 332 ครัวเรือนนะคะอย่างไรก็ดีในคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 รอบที่ 1 ได้มีการสอบถามและตั้งข้อสังเกตจากกรมส่งเสริมการเกษตรว่าทำไมตั้งแต่งวดที่ 12 เป็นต้นมาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวมีจำนวนลดลงเนื่องจากสาเหตุใดทางผู้แทนกรมส่งเสริมการเกษตรได้ชี้แจงว่าสาเหตุที่จำนวนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนมีจำนวนลดลงเนื่องจากกรมส่งเสริมการเกษตรตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังพบว่าเกษตรกรบางรายนะคะปลูกข้าวไม่ตรงกับพันธุ์ข้าวที่ได้แจ้งไว้กับกรมโดยเฉพาะพันธุ์ข้าวหอมจัสมินหรือข้าวหอมพวงหรือข้าวหอมเวียดนาม ที่มักจะมีปัญหาเนื่องจากเป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นข้าวหอมมะลิบ่อยครั้งที่เกษตรกรถูกหลอกให้ซื้อพันธุ์ข้าวนี้จากพ่อค้า พันธุ์ข้าวนี้จะไม่ไวต่อแสง ออกดอกตั้งแต่สิงหาคมและกันยายนก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว แตกต่างจากข้าวหอมมะลินะคะ อัปเดตสถานะข้าวหอมจัสมิน ข้าวหอมภู ข้าวหอมเวียดนามนะคะ แฉข้าวหอมมะลิเวียดนามโผล่ปลูกที่นครสวรรค์รวมหมื่นไร่ ตื่นสั่งกวาดล้างข้าวหอมเวียดนาม ผงะข้าวเหนียวเวียดนามยึดนาอีสานนะคะ เดือดแบนคำสั่งซื้อกดราคารับซื้อข้าวหอมพวง ชาวนาตื่นโรงสีแบนซื้อข้าวหอมพวง เช่นเดียวกับข้าวหอมมะลิกข15 ซึ่งเป็นข้าวไวต่อแสงสามารถเก็บเกี่ยวได้เร็วที่สุดประมาณ 20 ตุลาคม หากกรมตรวจสอบแล้วพบว่าเกษตรกรแจ้งเก็บเกี่ยวก่อนก็จะให้เกษตรกรเปลี่ยนแปลงพันธุ์ข้าวจากหอมมะลิเป็นข้าวเจ้า นอกจากนี้ยังตรวจสอบพบว่าเกษตรกรบางรายนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนการปลูกรอบที่ 2 ซึ่งรัฐไม่มีนโยบายสนับสนุน อัปเดตข่าวดีประกันรายได้ข้าวนะคะ ธ.ก.ส.แจ้งโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนา งวดที่ 1 ถึง 26 แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ตรวจสอบให้รีบตรวจสอบด่วนนะคะ